ครับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตขอสู่ทุกคนสมองสบอนายวันจะเป็นต่างประเทศในประเทศบายาก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบ่ายยาซานเนลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมาหนี้มาหนี้บายาเกระยังมาอยู่หมู่บ้านเจ้าของเนาะพ่อแม่พี่น้องก็อยู่หมู่บ้านโคกเนาะก็คือบายามาโรงพยาบาลเนาะมาเจ็บบมาป่วยเราพี่น้องก็อ่าเด็กๆหน่อยเนาะกินทับกินยากระเซ้าแล้วเนาะกะ คือในคลิปบนเตียงที่เรียเร่ยวน้องเมยพี่น้องวาย,ยาวก็เห็นอยู่เนาะก็คุยกันว่าอยู่เนาะว่าอ่าเรื่องเห็ดห่องน้ำนะพ่อแม่พี่น้องก็คือวาย,ยาสิมาอ่าถ่ายคลิปเบิ่งเนาะว่าอ่าก็คือคัดสนนะพ่อแม่บันเทิงพี่น้องพี่น้องที่อันในหมู่บ้านโคกใหญ่เนาะเมืองอุตรดิตถแข่งสะบัดนักเขียนพ่อแม่พี่น้องก็ก็คือห่องน้ำนะบ่มีเนาะพี่น้องเวลาอัน คนเจ็บคนป่วยเข้ามาในผมมีห้องน้ำใส้เนาะก็คือลำบากหลายเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าท้ามีคนขอดูคนยังอองมาก,ก็คือต้องย่างไปห้องน้ำไก่เนาะก็เป็นสิ่งที่ลำบากเนาะก็คือที่นี่ก็าทางบ่อเตียงทง้องเสนลเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เลยก็ได,กได้ปรึกษากันเน,น,นาะว่าอลองเห็นห้องน้ำเนาะแล้วก็ถ่า,ายคลิปลงไปเนาะเผื่อเผื่อมีพ่อแม่พี่น้องอยาก อยากซอยสมทบเขามาเนาะบริจาคขมาให้องน้ำคนเล็กคนหน่อยเนะาะกับพวากันเนาะพี่น้องเพราะว่าเหตุของน้ำใกล้กับคลินิกเนาะพอเพื่อนก็ได้เหตุมาหลายปีเนาะพี่น้องก็คืออ่าเป็นเงินของไทยบ้านเนาะนะร่วมๆกันมาพี่น้องแต่ว่ามันนอกมันนาเ,นาเนขานะกับคนเล็กคนหน่อยกับพ่อพอเนอะอาะก็เลยคุยกันว่าอ่าสมเดลลายซองเนาะพี่นออ้องก็เดลลายซอง สมทบกันถามาอ่าผู้นี้ท่านนั้นท่านนี้เนาะเด็กกระไผู้นี้ผู้นี้ทางบ่เตียงท้องแคนเนลผู้ซิบผู้เศร้าน้องพลอยพี่น้องก็คือทางมะยาวกับผู้ซิบผู้เศร้ารวมกันก็คือเชื้อราเติบเนาะก็เลยอยากมาถ่ายคลิปให้พ่อยพี่น้องเบิ่งเนาะก็คือคัดสนนะพี่น้องตอนทางในบ้านเป็นกะต้องการห้องน้ำเนาะสำคัญที่สุดที่เป็นบอกตอนนี้นะก็คือสิอ่างบในการประมาณที่บ่อเตียงท้องแคนเนล บอกมากกัคือหมู่บ้านสามหมื่นน้องเพื่อนพี่เนาะสามหมื่นสองห้องเดี๋ยวมวยเน่ากับอาซีเดินลิซิยางไปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะรอบรอบบารขาดเชนห้องน้ำที่สุดนอตจอดจำเป็นที่สุดในหมู่บ้านของมอยาวเองเนาะพี่น้องโอเคพี่น้องไปเบิ่งกันเด้อันนี้แหละคลินิกเนาะคลินิกของหมู่บ้านโคกใหญ่เมืองอุตมพรแข่งสบันนาเขตหมู่บ้านของมอยาวเนาะหรือว่าหมู่บ้านของบ่อเตียงท้องเส้นหลักกับสบุญมันหนาน้องเพื่นพี่เนาะอะไร หลายคนนะเนาะแล้วก sí ็มองนี friend, habitat, ่ก็สิเป็นมองที่อ่ามองเพื่อนที่นั่งกบลักประชุมกันนะเนาะพี่น้องประชุมกันสิบกหลักประซิมนั่งต่อคิวเดินคิวกันเนาะแล้วก็มาหนี้วันหยักกรรมาไปเจออันแพทย์เพื่อนหรือหมอเพื่อนนะพี่น้องก็เลยว่าก็ได้ถ่ายคลิปไปเลยเนาะเพราะว่าทั้งวันเตียงทั้งแชนแนลเพป็นกันรายละเอียดเพป็นกันนีอยู่เนาะกับใบเบิงไดเลยเนาะพี่น้อง ก็คือซอยกันในหลายซ่องเนาะพี่น้องทานี้พราะว่พี่นอ้องอยากจะรวมทําบุญเนาะเพราะว่าน,นี่ก็เป็นท้องน้ําทั้งหมู่บ้านเนาะพี่น้องเป็นหนมู่บ้าน,นนนานร่วมเนาะที่บากะลงหมอน้อยบ้านโคกเนาะซื่คอคือพนักขัดสนที่ชุดตอนนี้คือเป็นท้องน้ำเนาะก็เลยอยากลองสมทบเบิ่งเนาะกับว่าเตียงทองสแนว่ะอ่ะ เผื่อมีพ่อแม่พี่น้องหลายหลายคนจากซอยเข้ามาเนาะในการสมทบในการเห็ดห้องน้ําคนลเล็กคนหน่อยเข้ามาเนาะก็คือลายซองทางเนาะแม่พี่น้องอันนี้เป็นอ่านี่แหละพี่น้องทอ่อท่อที่อ่านคนเก็บเงิอนอ่า ชาวบ้านเนาะชาวบ้านในมูลันโคกคนเล็กคนหน่อยเนาะรวมกันแต่กะหาสิไดามาแต่ทเนะตอเน,น,น,นานนะพี่น้องกะโมเมนต์โมเมนต์สองสามปีแล้วเนาะปีสองปีสามปีแล้วบ่ที่เป็นยังโม่ไรเนาะไรแต่ท่อออกมานอกมานาเ้าเนาะพี่น้องกะคนเล็กคนหน,กนหน่อยกัยบ,บ่พอหรอกเนาะไม่แต่เงินที่อาซื้ออยู่ซื้อกินกันยังยากเนาะกะ สมทบกันมาคนลเล็กคนหน่อยเนาะก็คือเพิ่นกับจิตัง้งเป้าไวาา้ว่าอีนี้สมทบเข้ามาเรื่องทอพี่หนาอาจธิสมทบเรื่องปูนเรื่องเฮซายเนาะพี่น้องมันคนลเล็กคนหน่อยมันบ่หลายเนาะมา,ามีคนเจ็บไข้เลยป่วยเร่ยอดูกระสีมาคลินิกเนาะโรงมาหน้อยเนี่ยคือแต่นักเกินไปเพิ่อนกับเอาไปไล่ก็ต้องส่งไปอื่นแต่ก็พอแก้คัดแก้ไขได้เนาะพี่น้อง ่าวกสแต่ว่าสําคัญที่สุดของเพื่อนตอนนี้ก็เป็นห้องน้ำเนาะที่เพื่อนขัดสนตอนนี้ห้องน้ำเพื่อนไปเขากับปูนพี่น้องเนาะก็คือถ้าคนมาคลอดลูกแต่ว่าเจ็บป่วยทั้งนักหรือขึ้ไปบบไรเน,ะนญญา,นาะ,พ,านนะ,านนะพี่น้องก็ต้องลําบากแห่งเนาะบรรยากาศมาพบเจอแพทย์หมอเพื่อนเนาะคือลงหมออยู่บ้านเนาะเนาะกอ่า ขณะที่เนาะสิมีคนมาใช้บริการทำบ้านดังนัก,นก,นกแข้งเอดีเพิน่นทางทีในน้ำไปอ่น้องหมอนั่นน้องหมอนี่เนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอ,นอาจจะไปพักเที่ยงบอกพี่น้องตอนนี้พนเพราะว่าบ่ียวกลับมาช่วงกลางเที่ยงเนาะตอนนี้ก็ยังยังบ่ียวยังบ่งบออกไปข้างนอกพี่น้องก็คืออยากลองสมทบทั้งสองเบาเที่ยงสแน,นลพร้อมแล้วเนาะ คนอเล็กคนหน่อยกับ,บ่บาบากันนะพี่น้องคนทะ่ิบละวซาวเนาะว่ายวกเนาเรียกงบางที่ลงถ่ายคลิปกัได้เนาะแ้าพอแม่พี่นอ้นนงอ,งงนนนองอยากซอยกันเนาะพระว่าคัดสนของเพื่อนตอนนี้ก็เป็น้องน้า้องในมีแบบระซุ่มมียังคนกัซิมาร่วมตัวกันอยูน่นี่เนานะพี่น้องเดี๋ยวี้สูนนะต้องมันน้อย มันยาวมาสีดบักซีนมันยาวก็มาสีดอยู่นี่เนาะก็เลยอยากอ่าซอยเพิ่นอยากลองเบิ่งเนะาะที่เป็นเห็นมนันยาวกับมันเตียงท้องชาแนลสารบุญมันนั่นหลายๆคนนะั่นเนาะไปอ่าเป็นจ่องยูทูบเบอร์ซอยเดือดคนทุกคนจนเนาะก็เลยอ่าอันนี้ก็เป็นส่วนรวมเนาะพี่น้องผมมีการส่วนตัวเนาะทั้งหมู่บ้านเนาะที่มาใส่งานบริการนะี่เนาะของน้ำเนี่ย กัดหมอเพิ่นกะบ,บริยู่ะไรเ่ยก็ดเลยเล็บเอาคุยเดยวเนาะพี่น้องกะสิประมาณนี่เนาะพี่น้องก็คือสมอยากสมทบอ่าเห็ดห้องน้ำเนาะเห็ดห้องน้ำเนี่ยพี่น้องพี่น้องกัสิว่าสกัดสีวาจังไรเนาะห้องน้ำสองหองนะ้องเนาะอะไรที่บริเยงกัดเล่ตั้งงบประมาณไว้แล้วเนาะพี่น้องสามหมืนนะ่นเนาะ สามหมืน่นเนี่ยครบเสร็จเลยเนาะเป็นเสร็จให้เรียบร้อยเลยตามที่ป้าเตียงท้องว่านะงบประมาณงบตอนนี้ก็ยังบ่พอเนาะก็เลยอยากลองมึงในหลายทางเนาะพี่น้องซอยก,อกันเพราะว่าอ่าเป็นส่วนร่วมแลักกับเมื่อวันเดียวกันพร้อมเนาะซอยกันในหลายทางกะคนเด็กคนหน่อยเนาะก็ะได้แต่ปัจจัยพ่อแม่พี่นอ้นองอยากซอยเนาะ สงสัยใใเพื่อนไปกินเข่าเที่ยงเนาะเพจหมอเพื่อนเพราะว่านานๆทีก็จะมีคนมาเนาะจังเพื่อนกับจังชินนด้อ่ามาเบิงเ่งหรือมารักษาเนาะกะโอเคเนะาะเพื่อนพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้ก็คือวันนี้กลับมาเปิดรับบริจาคนาะ,ะทุนเห็ดเห็ดหงนาำเนาะกับทางบทียงทางสานเนอลเนาะว่า ตามนี้พ่อแม่พี่น้องอยาการ่วมทำบุญเนาะอยากซอยในหมู่บ้านโคกเนาะแล้วก็เป็นลองมอน่อยบ้านโคกอยากซอยเรื่องในการห้องน้ำสาธารจัยเนาะคนเล็กคนหน่อยขามากะได้เนาะสำหรับคลิปนี้บรรยากาศก็ต้องขอตัวลาพา่อแม่พี่น้องไปเนะเาะความบรรยากาศไปทำา ภารกิจต่อเนาะโอเคเนาะพี่น้องกโอเคสำหรับคลิปนี้มัน,นยากก็ทิต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปกับคำามบ่ากับสบายดีและสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตกสุขสุขคนเนาะ